กดนานๆหรือว่ากดค้างไว้
กดกดค้างไว้นะติดแล้ว
นี่นะคะ
มันจะขึ้นสีแดงเห็นไหม
มันได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินดิ
ไป ไปที่ตลาดกมแปด ดูรถขี่จักรยานไม่ได้เลยมาขี่จักรยานกับย่าเนี่ย รถเยอะมากเราขี่แป๊บเดียวเองนี่คือมาม่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็จะ มากันนะมาดูกันลงคลิปเลยใช่ไหมพ่อ
อืม
นี่นะคะเห็นมือไหมคะเห็นมือไหมคะโอ้โห นี่ทุกคนรถพยาบาลคันใหญ่มาก นี่ดูข้างหลังนะสภาพรถดู ดูแล้วดูรถสีขาวคันนั้นขยับได้ไหมขยับนิดหน่อยอะ
แล้วเดี๋ยวคนดูปวดหัว อ่าได้ได้ได้
ไปดูที่อื่นนะ
เออก็
กำลังกินขนมอยู่นะคะ เดี๋ยวดูข้างหน้ามั่งนะข้างหน้านี่
อ่าพ่อถ่ายให้ข้างหน้า เนี่ยเราก็ถ่ายกลับมาได้ที่เราถ่ายกลับมาได้แต่ว่าเราไม่มองไม่เห็นว่าเราถ่ายอะไรเนี่ยถ้าดูในกล้องจะเห็นเห็นไหม
โอ้มีรถด้วยทุกคน
นี่ดูกล้องหลังเห็นนะเราก็บอกเราถ่ายนี่เราจะไปตลาดกิโลแปดนะครับ จะไปทำก๋วยเตี๋ยวกินตอนกลางวันคุณจะกินก๋วยเตี๋ยวไหม กินก๋วยเตี๋ยวแห้งไหม
ไม่กินจะกินข้าวต้ม
อ้าว อะไรมาทำก๋วยเตี๋ยวกินข้าวต้มเออ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านค่อยทำข้าวต้มแล้วกันเนาะ อ๋อเช้ากินโจ๊กดีไหมตอนเช้ากินโจ๊กดีไหม
ยา
เออตอนเช้ากินโจ๊กอ่ะ
ยา อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกดก็ได้แม่เพราะว่ามันไม่มีตังค์
เรามาดูกัน ว่ามีศาลพระภูมิด้วยสวยมาก อันนี้ที่ไหนเนี่ยที่ซ่อมรถเหรอ โอ้ยมีรถนักเรียนมาด้วยใช่ไหม แล้วดูสิรถแก๊งรถเนี่ยเนี่ยเนี่ยแก๊งรถ พ่อแข่งไก่ อาบาน จำได้ไหมพ่อแข่งรถอะ
ไม่ได้แข่งเราขับกันเฉยๆลูก ขับเฉยๆอะขับ
ทุกคนดูดิมีปั๊มด้วยปั๊ม ปั๊มปั๊มมือใหม่เอ้ย ปั๊มมือใหม่
คนมีปั๊มด้วย
ดีดีดีเดียวรถ นี่รถอะรถอะรถอุ้ยฮัลโหลฮัลโหลให้เราเข้ามาอยู่ ซื้อของเล่นรีวิวของเล่นน่ะจะไปซื้อของเล่นพอดีก็อวดเพื่อนๆว่าอยากได้ก็มาที่ตลาดมินมินเอ้ยตลาด ตลาดอะไร
กมแปดกมแปด
เออกมแปด ขอดูหน่อยนะคะทุกคนทุกคนดูนะคะว่ามาดูอะไร
จะเอฟเสื้อให้ค่ะ
ดูนะคะ เอ๊ะเอฟซี ถ่ายเลยเตรียมพร้อมถ่ายเลยข้างหน้ามีร้าน ร้านอะไรอยู่ รถเป็นพวกเลยนี่เจ ลูกกระโซง เราก็เล่น เรา ดูถ่ายร้านกาแฟเลย นี่นะถึงหรือยังก็จะถึงแล้ว นี่นี่นี่นะคะโอ้ นี่สวยมากสวยมากเห็นไหมคะ ใช่ไฟหรือเปล่า ถ้ารู้ว่าเป็นอะไรคอมเมนต์มาด้วย นี่นี่ใกล้จะถึงหรือยัง อู้ นี่เห็นไหมใกล้จะถึงแล้ววิวแบบลมเย็นมากเลย ลมอุ้ยมีต้นอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะทุกคนเห็นไหม โอ้ยมันขยโยกขยะนิดนึงนะ โอ้โอ้โหทุกคนปวดจะกล้องหล่นมาก เอาไม่มีอะไรแล้วกัน อันนี้ ที่มาที่กดอัดไหมอะมา
เออกด
ที่ถ่ายตลาดอะ
ไม่รู้ดิกดอัดหรือเปล่า นี่นู่นที่น้ำผึ้งซื้อ ที่เซเว่นน่ะร้อยเก้าเก้า นี่คืออะไรก็ไม่รู้
อืม
อันนั้นมันใส่ถ่านอันนี้มันไม่มีอะไรเลย อันนี้มัน
เหมือนกันครับอย่างนี้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่แต่อันนี้คือไม่มีอะไรเลย
อันนั้นก็ไม่มีอะไรเหมือนกัน
มีหุ่นยนต์ด้วยถ้าเด็กผู้ชายดูนะจะอยากได้
เก้าเก้า เออเก้าเก้า ไม่มีอะไรเหมือนกันเพราะผมแกะดูแล้วไม่มีที่ใส่ถ่านไม่มีอะไรเลย เหมือนกันเลยเนี่ย
เอาดู
เอาอะไรตาอ้วน
ทุกคน
อันนั้นมันเม็ดบีดนะพอใส่น้ำแล้วมันจะไอเนี่ย
ลูบีดอะไรเนี่ยลูบีลู
อันนั้นเม็ดบีดที่ใส่แล้วมันจะใหญ่
ใส่น้ำแล้วมันจะบวมไหม
พองๆอ่ะ
เออน้ำบวม
นี่พองๆหนูเคยเห็นแต่หนูเรียกไม่ถูกเลย
เออ
เนี่ยเอาอะไรเร็ว
หนูยิ้มไม่ดูแดงนะคะ
งั้นเดี๋ยวพ่อไปอยู่ตรงนู้นนะ
อืมก็รอเขาเนี่ยแหละไม่ต้องถ่ายแล้ว
ฮะ
ไม่ต้องถ่ายแล้ว
อะไรอ่ะ
เนี่ยเขาถ่ายนี่
ให้ดูรูบิกก่อน
เอาอะไรเลือกของเร็ว
เออเอาอะไรมัวแต่ถ่ายอยู่นั่นน่ะ
เออ
เหมือนสมุดเอง
ที่หนูซื้อก็คือจะเอาสติกเกอร์นะที่จริงจะเอาของเล่น
หยุดถ่ายได้แล้ว
แต่เอาของเล่นนิดนึงดีเอาของเล่นนิดนึง
พอยังเนี่ย
เอานี้
อันไหนเอาไหนเดี๋ยวดึงให้อันไหน
สติกเกอร์สองอันเราของเล่นอีกหนึ่งอันแล้วก็
อันไหนอันนี้เหรอ อันนี้เหรอ อันนี้นะ
ใช่
เอาให้พี่เขา
ของเล่นอีกหนึ่งอันก็คือพอ
ตาม
หนูถ่ายแล้ว
ถ่ายให้มันดีๆหน่อยเดี๋ยวว่าจะได้ไปตัดต่อได้
อันนี้ด้วยนะทุกคนมีลายอะไรเนี่ย ซุปเปอร์อะไรเนี่ยใช่ไหมซุปเปอร์ อู้
อะไร
ทาจิโร่มีทาจิโร่ด้วยแล้วก็นาสุเกะหมูป่าใช่ไหมเขาเรียกว่านาสุเกะไหมตัวเนี้ย
เราก็รีบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
นี่ตุ๊กแกนี่ตุ๊กแกนี่ตุ๊กแกสีสวย
นี่ตะขับตะขับ ไม่ดู
ข้างในไม้อยู่ข้างหลัง
เป็นกรอง
แล้วมองทางด้วย
โอเค ไม่รู้ทั่ว ตัวอะไรเนี่ย เนี่ยรีบๆเลยพ่อไปแล้ว พ่อไปไหน นี่ จะเอาหมู
เอาหมูสองขีดเนื้อสองขีดครับ
<sighs> ใครทำอะไรอยู่ไม่ฝาต่อ
อ้าวถอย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  โทษทีครับเอาเอาอย่างละขีดแล้วกัน
ได้จ้ะแยกหรือร่วมจ้ะ
แยกครับแยก
อืมหลังคาดำมาก
ครึ่งกลาง
เอาเดี๋ยวพอเรากินแค่นี้ เอาเส้นใหญ่ไปหน่อยนะ
คนมาเยอะเห็นไหม ไม่ เรา คน เรากัน โอ๊ยมามาไปดู พาไปดูหมูกัน
ถ่ายใกล้ค่ะ
โอ๊ย
ขอลายเซ็นด้วยนะ ขอลายเซ็นด้วย
อุ้ยปลา โอ้โห ทุกคนกระโดดด้วยนะ
ไปดูข้างนอกดีกว่าดูข้างนอกอ้อมไปดูข้างนอก
มีแตงกวาใช่ไหมนี่แตงกวาแล้วพอก็ไปเลยแล้ว พ่อต้องรอด้วย เอาเนี่ยพ่อต้อง พ่อต้องรอด้วย พ่อ โอ๊ย อย่าละ เดี๋ยวเรียนแล้วค่ะ จะพอให้ที ทีให้ฟัง
ไง ไง
บา
พูดดิว่ามันมีอะไร
ย มีกระเทียมด้วยมีหมูอะไรเนี่ยคอหมู
เออ
บ๊ายบายไปแล้วบ๊ายบา
อ่ากดปิดคลิป
ย